การแข่งขันกีฬาระดับมืออาชีพนั้น ต้องใช้พลังงานและความทุ่มเทเป็นอย่างมาก ร่างกายของนักกีฬาต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ดังนั้นการฟื้นฟูร่างกายหลังการแข่งขัน จึงเป็นขั้นตอนสำคัญไม่แพ้กับการเตรียมตัวก่อนแข่ง เพราะการฟื้นฟูที่ถูกต้องจะช่วยให้นักกีฬากลับมาแข็งแรง และพร้อมสำหรับการแข่งขันนัดต่อไป วันนี้มาดูกันว่านักกีฬามืออาชีพฟื้นฟูร่างกายอย่างไรหลังการแข่งขัน 1. การพักผ่อน การนอนหลับให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ควรนอนหลับให้ได้ 7-9 ชั่วโมงต่อวัน จะช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่บาดเจ็บครับ 2. การบำบัดด้วยความเย็น เช่น การแช่น้ำแข็งหรือการอาบน้ำเย็น ช่วยลดอาการบวมและการอักเสบของกล้ามเนื้อ 3. การนวดบำบัดด้วยนักกายภาพมืออาชีพ ช่วยคลายกล้ามเนื้อและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดอาการเจ็บกล้ามเนื้อครับ 4. โภชนาการที่ดี การรับประทานอาหารที่เหมาะสมจะช่วยเติมพลังงานและซ่อมแซมกล้ามเนื้อครับ และ 5. การเคลื่อนไหวเบาๆ เช่น การเดิน ว่ายน้ำเบาๆ โยคะ หรือการยืดเหยียด จะช่วยให้เลือดไหลเวียนไปยังกล้ามเนื้อ และช่วยลดฮอร์โมนความเครียดครับ การผสมผสานเทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้นักกีฬาฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ และพร้อมสำหรับการฝึกหรือการแข่งขันครั้งต่อไปครับ และหากใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ